อู้
ว้าว ว้าว อร่อยมาก
คือเราก็อยากจะ explore ว่าวุ้นมันเอาไปทำอะไรได้อีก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 อะค่ะมันเป็นวัตถุดิบที่แบบมันว้าวในตัวมันเองมาก
อ๋อ
แล้วพาก็เชื่อว่าวัตถุดิบหลาย
ครับ
ๆ อย่างที่เราคุ้นชินนะคะ
อืม
มันน่าจะมีแบบ potential แต่แค่เราทุกคนยังไม่เคยแบบรู้จักมัน
อ๋อ
แล้วก็ลองไปแบบว่าไปศึกษาว่าเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
คิดว่าหลาย ๆ อันมันน่าจะเป็นแบบวุ้นได้
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์นะครับวันนี้จะพามาเจอกับร้านวุ้นคาเฟ่ที่เอาวุ้นมาทำเป็นอาหารคาวแห่งแรกของประเทศไทยแห่งแรกของกรุงเทพและแห่งแรกของย่าน Import Export สมัยโบราณดึกดำบรรพ์ถนนทรงวาดคุณสิตาภา สกุลดีเลิศหรือว่าคุณภารินะครับเธอเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของวุ้นตราโทรศัพท์แต่ถ้าพูดอย่างนี้คนรุ่นก่อนรู้จักแต่ละคนรุ่นใหม่ต้องรู้จักร้าน AGAR RAGA ที่แห่งนี้นะครับสวัสดีครับภาริครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ จะบอกว่าหลงเข้ามาก็ไม่เชิงนะฮะเพราะทรงวาดเนี่ยเป็นย่านที่เราเก่าแก่รู้จักนำเข้าสิ่งของนำเข้าส่งออกสมัยโบราณ
ใช่ค่ะใช่
นะครับแต่มา เนี่ยสะดุดตาร้านนี้แหละครับร้านนี้คือร้านอะไรครับ
ร้านวุ้นค่ะ เป็นคาเฟ่วุ้นอย่างที่คุณบัญชาได้บอกไปว่าเป็นที่แรกที่นำวุ้นมาทำของคาวค่ะ
อืม อืม ครับ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ถ้าใครมองเผินๆก็คิดว่าผัดไทย
อืม
ผัดไทยเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเส้นนี้ทำจากวุ้น
ใช่ค่ะ
ว้าวนะครับแล้วมาถึงชิ้นนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นคาเวียร์ค่ะที่ทำจากวุ้น
คาเวียร์ ทำจากวุ้นด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนซอสเจวันนี้เราจะเห็นความเงาของมัน
ฮะ
เพราะว่าเราทำจากวุ้นเหมือนกัน
อ่าฮะ ก็ทำจากวุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เครื่องดื่มเราก็ทำจากวุ้นเหมือนกัน
รวม อันนี้วุ้นแก๊กฮวย
ใช่ค่ะ
อันนี้วุ้นอะไรครับ
จับเลี้ยงค่ะ
จับเลี้ยงนะฮะและนี่ก็คือ
ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมเรียกว่าอิสปาอองค่ะจะเป็นตัวที่ขายดีก็ตรงถ้วยเนี่ยค่ะจะเป็นวุ้นแล้วก็
อ๋ออ่าฮะ ครับ
มีกุหลาบมีกระเจี๊ยบมีลิ้นจี่อยู่ข้างในค่ะ
อืม ธุรกิจเนี่ยตั้งต้นตั้งแต่สมัยรุ่นอากงเลยใช่ไหมครับเจนหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยอากงทำอะไรครับ
ตอนนั้นอากงก็เหมือนเป็นคนจีนที่อพยพมาทั่วๆไปอะค่ะก็จะมาปักหลัก
ครับ ที่นี่
ที่นี่เขาก็จะขายหลายอย่างขายตามๆคนอื่นเขาค่ะใครขายอะไรเขาก็ขายด้วย
ทรงวาด อ่าฮะ อ๋อ แล้วสุดท้ายทำไมถึงมาลงลึกที่วุ้นเลยล่ะครับ
product อื่นๆนะคะ
ครับ
มันก็มีปัญหาอะไรต่างๆของมัน
อ๋อ
เช่นรัฐบาลเริ่มห้ามการนำเข้าผลผลิต
อืม อืม
หรือว่ามันเก็บรักษา
อืม
ยาก
ครับ
ค่ะ แล้วเผอิญว่าเราได้ partner ที่ดี
อ่าฮะ อืม
เราได้วุ้นเกรดแบบพรีเมียม
อ่าฮะ
ค่ะ เราก็เลยมาโฟกัสแค่วุ้นอย่างเดียว
ครับ อืม
ตอนนั้นนะคะที่ยุคแรกเลยมันจะมาเป็นเส้น
ครับ เป็นเส้นนะ
เป็นเส้นสาหร่าย ซึ่งมันจะมาแบบว่าเป็นบล็อกใหญ่ๆอะค่ะ
ครับ อ่า
มันก็จะแบบ ขายยากค่ะแล้วก็มันใช้ยากเพราะว่า
อ่าฮะ อ๋อ
เหมือนก่อนจะใช้ก็ต้องเอาไปต้มน้ำให้มันอมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอ๋อ
คนก็เลยซื้อน้อยลงน้อยลงค่ะจนกระทั่งเราได้
อ๋อ อ่าฮะ
partner ที่ทำมาให้เราเป็นผงได้
อ๋อจากเส้นแล้วเป็นผงละ อ่า
ใช่ มันก็จะใช้ง่ายขึ้น
ครับ
จัดเก็บง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วเราก็มาแบบบรรจุซอง
ครับเมื่อกี้ผมฟังผิดหรือเปล่าคุณพาริบอกว่าวุ้นเป็นสาหร่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นสาหร่ายสีแดงชื่อว่ากาซิลาเลียค่ะก็คือจะโตในทะเลแปซิฟิก
อ๋อ ครับ
คือจริงๆที่ไทยมันก็โตได้
อ่าฮะ
แต่ว่า
อ่าฮะ
คุณภาพมันไม่เท่ากับที่เราตั้งไว้อะค่ะ
อ๋อครับฮะ
ค่ะ คือคุณภาพไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ
อืมฮึๆ
<laughs> คือเหมือนกับว่า
อ่า
ความแข็งความแน่นของวุ้นนะคะ
ครับ
มันเรียกว่า
อ่าฮะ
gel strength และไอ้ gel strength เนี่ยมันแบบว่า
อืม อ่า
ที่ปลูกที่ไทยมันไม่ถึงจุดที่เราอยากให้ texture มันออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ เราก็เลยใช้วิธีแบบ
อ๋ออ่าฮะ
import เอา
ครับงั้นแสดงว่าในแง่ของโภชนาการคุณค่าทางอาหารเป็นยังไงฮะ
ใช่ อืม ก็จะมีไฟเบอร์สูงเลยค่ะอย่างแบบว่ามี
ครับอืม
fiber content 80%ของทั้งหมดอะค่ะ
โอ
ที่เหลือมันก็จะเป็นแบบ
้
โซเดียม แต่คือพูดโซเดียมเราอาจจะน่ากลัวแต่มันนิดเดียว
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่ามันมาจากมันเป็นสาหร่ายอะค่ะมันก็มีความทะเล
นิดเดียว อ่าใช่ อยู่ในทะเลหน่อยนะ
<laughs> มันก็จะมีโซเดียม
<laughs> เออ
แต่ว่าอย่างเช่นวุ้น
ครับ
2.5 กรัมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีไฟเบอร์
ครับ
2 กรัมเลย เพราะฉะนั้นเวลาทานไปก็จะรู้สึกแบบอิ่มท้องสบายท้อง
ครับ อ๋ออะฮะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องการแบบขับถ่ายด้วย
อะฮะ
แล้วก็เป็นวีแกน100%แล้วก็เป็น
อืม
gluten free แคลน้อย
อืมอืม
แล้วก็ของเราก็คือ certify ฮาลาลด้วย
โอ้ฮาลาลก็ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
จนสุดท้ายก็เลยมาเป็นธุรกิจแค่วุ้นแล้วทีนี้
ใช่
ครับซึ่งก็เป็นช่วงที่คุณพ่อก็เข้ามาเต็มตัวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับต่อในรุ่นที่2สำหรับเรื่องธุรกิจวุ้น
ค่ะ ก็พอคุณพ่อเข้ามา เขาก็ไฟแรงมาก
<chuckles>
คุณพ่อก็ออกตลาดมากขึ้นไปหาพวกยี่ปัวซาปัวแบบเข้าไปหาเองเลย
ครับ ครับ อะฮะอา
ค่ะแล้วก็เริ่มจะแบบไปภาคนั้นภาคนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอื
ขยายตลาดในประเทศต่างประเทศด้วย
ม ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คุณพ่อก็จะเป็นคนแบบบุกเบิกเรื่องนี้เลยค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เลยทำให้วุ้นที่พอคุณพ่อเข้ามาทำเนี่ยก็ยังเน้นแบบยังไงขายส่งหรือขายปลีกหรือขายยังไง
ก็จะยังเป็นขายส่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังเน้นขายส่งอยู่ค่ะ
อ๋อ เหรอครับเนี่ยแล้วก็มาถึงวันหนึ่งเนี่ยนะคุณภาริเนี่ยก็ต้องมารับธุรกิจต่อจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมฮะเราเป็น Gen 3เนี่ยเรารับธุรกิจต่อยังไงครับ
พาค่ะ มีความรู้เรื่องการทำอาหาร
อา
แล้วเราก็เลยรู้ว่าวุ้นมันเอาไปทำอะไรได้
อ๋อ
แล้วมันก็มีช่วงที่พาเข้ามาช่วยที่บ้าน
ครับ
ทำโซเชียลมีเดียคอนเทนต์
อา
แล้วการที่เราจะแบบว่าแตกต่างจากคนอื่น มี personality ที่แบบ
อา อืม
เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
อือฮึ
เราก็วางตัวเองไว้เป็น educator สอนคนดูคนที่เข้ามาชมเนี่ยค่ะว่า
เออ ครับ
วุ้นมันเอาไปทำอะไรใช้ยังไงแต่ว่าการที่เราเอาความรู้ใหม่ๆเข้ามาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียค่ะตอนแรกก็กระแสตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ อ่า อืม ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีใครอยากทำ
อ๋อเหรอ
เหมือนแบบว่า กลุ่มลูกค้ามันก็ยังเป็น B2B อยู่
อ๋อ
ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เคยชินกับการทำวุ้นกะทิอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะรู้สิ่งนี้อะค่ะเขาก็จะชอบสูตรวุ้นกะทิสูตรวุ้นแฟนซี
ครับอืม เออ อ่ะใช่อืม
แต่เราก็ ยังมุ่งหน้าทำต่อไป
โอ
<laughs> เพราะว่าเราเลือกช้อยนี้แล้ว
้ อ่าอืม
ก็ทำไปเรื่อยๆจนเหมือนเราก็ไปเข้าตาคนนู้นคนนี้
อืม อ๋อ
เขาก็เลยยิ่งเชิญให้เราไปเป็นแบบวิทยากรสอนหรือมาขอความรู้จากเรามา
อ่าอ่าฮะ
collab กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอ้เหรอ
ใช่ก็เลยแบบว่ามันเริ่มมีคนเห็นเราแล้ว ส่วนการที่มาเป็นคาเฟ่ค่ะก็
ครับ
มาจาก เหตุผลเดิมที่ไหลมาเรื่อยๆอะค่ะว่าคอนเทนต์เราทำไว้เยอะมากแต่ว่า
อืม อ่าฮะ
มันไม่มีใครได้ทำจริงๆเราก็เลย
อืม อ๋อเหรอ
ทำให้กินเลยค่ะ
เอองั้นทำให้ดูเลยใช่ไหม
ทำให้กินเลยว่าแบบมันทำได้นะลองมาลองแบบ
อ๋ออ่าฮะ
texture ใหม่ๆดูเหมือนเพราะว่าเห็นแต่ในแบบ
ครับ
คอม
อืมอืม
มันก็ดูสวยๆดูต้องมาได้กินเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดูสวย ต้องมาได้ที่นี่เลย ก็เลยเป็นที่มาของการเกิดร้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่า
AGAR RAGA ค่ะ
อาการากาเอ๊ะเป็นภาษาอะไรครับ
ใช่ อากาแปลว่าวุ้นค่ะก็จะเป็นภาษา
วุ้น
common ที่เขาใช้กันปกติเลยค่ะส่วนคำว่า
อ๋อครับ
RAGA ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะแค่แบบกลับด้านมันเฉย
อ่า อ๋อเหรอ เลยกลายเป็นแบรนด์เลย
ๆใช่ค่ะใช่แค่กลับด้านมันเฉย
<laughs> อาการากา หลายคนถ้าเข้ามาแล้วจะแปลกใจนะครับเหมือนกับเราเข้าไปย้อนยุคในสมัย Chinese Portuguese ถูกไหมฮะ
ๆค่ะ
ทำไมถึงออกแบบร้านออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
เพราะว่าเราก็อยากให้มัน blend ไปกับย่านนี้มันจะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากตั้งแต่สมัยแบบร3
ครับ
4 5
ครับ
เพราะว่าเป็นที่ Import Export เพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมในถนนเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อืม
ก็จะเป็นแบบตึกแขกๆมุสลิมหน่อยค่ะมีการผสมผสานกับโปรตุกีสอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ ครับแล้วทำไมมันต้องวุ้นจะมาเข้ากับ AGAR RAGA ได้ล่ะครับกับสไตล์ความเป็น Chinese Portuguese เนี่ย
จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันเป็น
อืม
ความเป็นมาของที่บ้าน
ครับ
แล้วมันก็เป็นตัวตนของพวกเราทุกคนอยู่แล้วคือเหมือนแบบว่าการที่เราทำสิ่งเหล่านี้ค่ะมันไม่ได้ต้องประกอบสร้างอะไรเท่าไหร่เราไม่ได้แบบ
อ่าฮะ อืม อ๋อครับ
make story ขึ้นมาแล้วมาใส่คือมันเป็นเรื่องราวของเราอยู่แล้วอะค่ะเราโตที่นี่
อ่าฮะ อ๋ออ่า
อยู่ที่นี่
อืมฮึ
ใช้วุ้นที่นี่แล้วเราก็รู้จักกับผู้ประกอบการต่างๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยอากง
อืม แถวนี้
เราก็เลยเหมือนมีความผูกพันกับที่นี่ก็เลยแต่งให้มันเป็นสไตล์ทรงวาด
อ๋อ ครับอ่าฮะ อืม เป็นไงฮะคนเริ่มมองมาละตามมาหาละอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะก็ feedback ดีมาก
เหรอ
แบบดีใจมากค่ะที่ตอนแรกก็ก่อนที่จะทำก็คือกลัวว่า
เหรอ อืม
คนจะไม่ get หรือเปล่าการเอาวุ้นมาทำผัดไทย
อ่าฮะ เออนั่นสิ
แบบทำไมไม่กินผัดไทยปกติไปเลย
นั่นสิทำไมไม่แบบเป็นโทษนะผัดไทยเส้นจันทร์เส้นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะแต่นี่คือเป็นวุ้นน่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อ
ตอนแรกก็คิดว่าคนจะไม่ get ว่าทำทำไมแต่ปรากฏว่าลูกค้าเราแบบน่ารักมาก
อ่าฮะ
ลูกค้าเราเห็นถึงความพยายามเห็นถึง passion ของเรา
ครับ
แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เราทำแล้วก็อร่อยด้วย
อืม
คือเหมือนตัววุ้นเองอะค่ะ มันก็จะไม่ได้มีรส
อ่า
ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าเราปรุงแล้วมันอร่อยค่ะ
โอ
เขาก็เลยแบบชอบ
้
เรามีลูกค้าประจำหลายคนค่ะ
ครับฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นการแบบปากต่อปากอยู่
อืม อ๋อ
ชวนแบบเพื่อนๆ หรือแบบครอบครัวมาลองของแบบ
อ่า ครับ
ใหม่ๆ
อืม
หลายๆคนเขาก็จะว้าวอะค่ะว่าเฮ้ยวุ้นมันเอามาทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
หรือแบบแต่ละเทคนิคมันเป็นเทคนิคในครัว fine dining เขาก็จะเฮ้ยมันเข้าถึงง่าย
อ๋อ
ไม่ต้องไปจ่ายแบบหลายพันเพื่อไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แพงๆโอ้นั่นก็แสดงว่าตอนนี้ก็ตอบโจทย์คุณพาลีแล้วสิว่าหนึ่งสร้างข้อมูลความรู้ให้คนเข้าใจแต่คนก็อาจจะไม่เข้าถึงอ่ะสุดท้ายก็เลยมาเปิดหน้าร้านให้คนเข้าถึงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ คือเหมือนตอนแรกที่เราเปิดเราคิดว่าเราคงต้องแบบพูดเยอะ
ใช่ต้องตะโกน
ต้อง educate เยอะเพราะว่าไม่รู้ว่าวุ้นคืออะไรยังไงมาทำทำไม
<laughs> อะไรอย่างงี้เออ นั่นสิ
เพราะอะไรแต่ปรากฏว่า
เออ อ๋อ
ทุกคนพร้อมที่จะเปิดใจฟังเรื่องราวของเรา
เออ
แล้วก็
ครับ
ยินดีไปกับเราที่เราสามารถเอาวุ้นมาทำเป็น
เออ อืม
ของใหม่ๆได้สำเร็จนะคะ
ครับเป็นทั้งอาหารของคาวแล้วก็เครื่องดื่ม
ลูกค้าน่ารักมากค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะคือเราก็ลองผิดลองถูกกันเยอะมาก
นะฮะทุกอย่างเลย
แล้วเราก็ช่วยกันชิม
ครับ
เพราะว่าพอไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ใช่
เราเรียนรู้จากใครไม่ได้เลยพามีความรู้ในการใช้วุ้นก็จริง
ก็ไม่ได้เลย
แต่มันก็เป็นทฤษฎีอะค่ะ
ครับ อ่าฮะ
เราก็แล้วเวลาเราทำคอนเทนต์น่ะ มันก็ไม่เหมือนกับมาทำขายเนาะ
อืม ใช่
ล้มลุกคลุกคลานกันเยอะพอสมควรกว่าจะได้มาแต่ละจาน
โอ้ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าตอนเนี้ยคุณพ่อก็ยังคงขายวุ้นที่เป็นผงเข้าไปแบบ B2B
ใช่
นะครับคุณมาลิก็มาแบบ B2C เลยทีเนี้ย
ค่ะ
นะฮะก็คู่กันไปนะครับ
ค่ะ
เราตั้งเป้าหมายยังไงอะว่าเปิดร้านนี้มาแล้วได้4 เดือนละระยะยาวเราอยากจะเห็นร้านนี้ไปยังไงครับ
เราก็อยากจะขยายร้านเพิ่ม
อืม
แล้วก็เหมือนเปิดสาขาเพิ่ม
อ่าฮะอ๋อ
ค่ะ ให้คนได้มารู้
อืม
ว่าวุ้นมันทำอะไรได้มากกว่าวุ้นกะทิ
ครับ
ซึ่ง พาก็ไม่ได้จำเป็นว่าเฮ้ยเขาต้องซื้อยี่ห้อเรา
อืม ยี่ห้อ <laughs> ไม่เป็นอืม
<laughs> ไม่จำเป็นคือเราอยากให้แรงบันดาลใจคนอื่นนะคะเพื่อให้ตลาดวุ้นผงเนี่ย
ครับ อ่า
มันเติบโต
ไปเรื่อยๆอ๋อ
ในภาพรวมด้วยเพราะว่าตอนนี้วุ้นมันก็เอาไปทำแค่วุ้นกะทิ
อ๋อ
มันจะได้โตไปด้วยกัน
อ่าฮะ
ค่ะ market มันจะได้ไซส์ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นนี้ถ้ากลับไปตั้งแต่รุ่นอากงจนกระทั่งรุ่นคุณพ่อแล้วก็มาขึ้นรุ่นคุณพาเนี่ยนะครับเราได้อะไรฮะจากการที่แบบว่าหยิบวุ้นตั้งแต่สมัยดั้งเดิมจนมาถึงขนาดเนี้ยเออ
โอเคโอเคค่ะ สิ่งที่พาเรียนรู้มากๆจากการที่ผ่านมา3รุ่นนะคะ
ครับ
คือเราต้องรู้จัก product ของเรา
อ่ะ
อย่างอากงเนี้ยขายอะไรก็ขายไปเถอะ แล้วส่วนคุณพ่อเนี่ยก็จะเริ่มมาสำรวจตลาดแล้ว
เออ
ว่าแต่ละคนแบบเขาเอาสินค้าเราไปใช้ยังไง
อ๋อ
มันมี pain point อะไรบ้าง เหมือนแต่ก่อนคนอื่นเขาขายวุ้นเขาก็จะขายอันใหญ่ๆ
อ๋อ
ไม่มีการติดสติกเกอร์ให้ไม่มีการแพ็คให้หมดอายุอะไรไม่มี
อ๋อ
ราคาก็เน้นแบบว่าถูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
พ่อก็จะเป็นคนที่แบบโอเคฉันแพ็คให้
อืม
ฉันติดสติกเกอร์ให้
อะฮะ
ค่ะเพื่อแบบว่า
อ๋อ
ได้ royalty จากลูกค้า
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพ่อก็ยังไม่ได้ทำวุ้นเป็นนะคะ
อ๋อเหรอครับ <laughs> ความลับ
<laughs> เขาก็จะรู้เป็นทฤษฎีเหมือนกัน
อ๋อรู้ทฤษฎี
ใช่วิธีทำข้างหลังซองอะค่ะ
เออ อาๆอ๋อเหรอ
มันค่อนข้างอ่านไม่รู้เรื่อง แต่คือมันอ่านไม่รู้เรื่องเพราะว่าอย.เขาให้ผลิตออกมาแบบนั้น มันก็จะเป็นวิธีที่เก่ามากที่แบบว่า
อ๋อ เออ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ทำแบบใหญ่มากใช้น้ำ5 ลิตรใช้น้ำตาล1 กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมๆ
ซึ่งมันยากมากต่อการที่ให้ใครเอามาทำต่อ
อ๋อ
ค่ะ รุ่นพากับพี่ชายพาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่โอเคเรามาบอกทุกคนว่าจริงๆวิธีใช้อ่ะมันง่ายนะหาวิธีให้เลยว่า
อืม ครับ อืม อะฮะ
ตามเนี้ยคุณจะเอาไป apply กับ
อะไรก็ได้
เมนูไหนก็ได้
อ๋อ
ซึ่ง <laughs> กลับมาเรื่องเดิมก็คือเราต้องรู้ product ของเรา
ครับ
พากับพี่เนี่ยก็จะเป็นคนเริ่มจุดเนี้ยค่ะว่า
อืม
วุ้นจริงๆแล้วมันทำยังไงเราต้องสอนคนอื่นได้เราต้องแบบว่าคือเราเป็นคนขายเราต้องรู้ดีกว่าทุกคนนะคะ
อะฮะ ใช่อืม
ใช่ใช่
ถูกถูกอะฮะ
แล้วพอเรามีความรู้แน่นเราก็ทำอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาได้แล้วเราก็สอนคนอื่นได้
อ๋อ อะฮะอาวัน
ใช่ค่ะก็กลายเป็น expert
ครับ
แล้วพอเรารู้เยอะเราก็เอาไปต่อยอดได้อีกมากมายอย่างเช่นวุ้นนะคะตอนนี้เราทำเป็นของคาวได้แล้ว
อืม อือฮึ ครับ ครับ
มีคนเอาวุ้นนะคะไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้ว
เฟอร์นิเจอร์
ใช่
คืออะไรครับเฟอร์นิเจอร์
เป็นแบบเหมือนกับว่า biodegradable plastic อะค่ะ
โอ้ย่อยสลายได้อา
ใช่ ใช่อย่างเงี้ยพารู้สึกว่าคนทั่วไปก็คงอาจจะไม่ได้รู้แต่ว่าพอเหมือนเราแบบ
เออ เออ
คน research เรื่อยๆอะค่ะ
ครับอืม
แล้วเราก็ได้ไป connect กับคนอื่น
อ๋อแสดงว่าโอกาสเนี่ยยังอีกไกลเลยสิ ไม่คงไม่ได้อยู่แค่ร้านคาเฟนี้แน่นอนเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะคือร้านมันมี potential มาก
อา
พาก็แบบ ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะเหมือนตอนนี้คนก็แบบอุ๊ยอยากได้เส้นแบบนี้ไปกินที่บ้านมีขายไหม
ครับ อืม อืม อ๋อครับถึงจุดนี้แสดงว่าคุณพาแล้วก็พี่ด้วยนะแล้วก็คุณแม่ที่ออกแรงกันทำมาเนี่ยนะครับมันทำให้มูลค่าเพิ่มของผงวุ้นเนี่ยขึ้นไปเยอะมากเลยใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะใช่คือเราก็อยากจะ explore ว่าวุ้นมันไปเอาไปทำอะไรได้อีกอะค่ะมันเป็นวัตถุดิบที่แบบ
อ๋อ อะฮะ
น่ามันว้าวในตัวมันเองมากแล้วพาก็เชื่อว่า
ครับ อือฮึ
วัตถุดิบหลายๆอย่างที่เราคุ้นชินนะคะ
อืม อืม
มันน่าจะมีแบบ potential
อืม
มากเหมือนกันแต่แค่เราทุกคนยังไม่เคยแบบรู้จักมันแล้วก็ลองไปแบบว่าค้นคว้า
อ๋อ ครับ
ลองไปศึกษาว่าเอ้ยมันเป็นอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะพาคิดว่าหลายๆอันมันน่าจะเป็นแบบวุ้นได้
อ๋อ ครับ
ก็ถือว่าเป็นการแบบ inspire คนอื่นให้ลองแบบว่ารู้จัก product ตัวเองแล้วเอาไปต่อยอด
ครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่อากงคุณพ่อแล้วก็มาถึงคุณพาลิก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะขายทั้ง
ค่ะ
B2B ขายทั้ง B2C นะฮะ สนใจตรงเนี้ยคือปกติเนี่ยเวลารุ่นใหม่ๆจะรับช่วงธุรกิจต่อจากคุณพ่อวันนั้นคิดยังไงอ่ะ
เขาไม่เคยอยากมาทำที่บ้านเลยพารู้สึกว่ามันไม่เท่วุ้นผงตราโทรศัพท์มันแบบว่าไม่ได้ดังขนาดนั้นนะตอนนั้นพาไม่ได้ใกล้ชิดกับฝั่งคุณพ่อมาก
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
ก็เลยอาจจะไม่ได้มีแบบความผูกพันกับแบรนด์วุ้นผงตราโทรศัพท์เท่าไหร่
ไม่ได้อิน
ไม่ได้อิน
อ่ะ
ใช่ค่ะแต่มาวันหนึ่งอะค่ะพอเราเริ่มเอาตัวเองเข้ามาทำเห็นว่า ทุกคนแบบลำบากตรากตรำกันมายาวนาน
ใช่
สิ่งที่ทำให้เราโตมาได้ทุกวันนี้ก็คือวุ้นผงตราโทรศัพท์คิดว่า
คือวุ้น
เราควรจะภูมิใจ
อืม
กับมันนะแล้วด้วยความที่พี่พาเข้ามาทำก่อนด้วยค่ะอะไรหลายๆอย่างมันก็
ครับ อืม
ง่ายกับเรามากขึ้น
อ่า อ่า
แล้วพอพี่พาเข้ามาบุกเบิกเปลี่ยนระบบทำให้มันดีขึ้น
อืม
พาก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันไปต่อได้อีกไกลเลยถ้าพากับพี่ช่วยกันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะพ่อแม่เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีวุ้นผงตราโทรศัพท์หรือถ้าไม่มีแบบ
ครับ
คนที่มาร่วมทุนด้วยหรือไม่มี raw mat ที่ดีวุ้นผงตราโทรศัพท์ค่ะมันก็ไม่มีร้านนี้หรอกแต่ว่าพาต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่กล้าที่จะทำ
อ่าฮะ อืม
กล้าที่จะแบบขึ้นมาดูแลทุกคนเพราะแต่ก่อนพาไม่ได้อยู่ในสายนี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่เก่งไม่เคยทำอะไรพาอยู่สายแบบศิลปะมาตลอด
ครับ อ๋อ
พาไม่เคยกล้าทำอะไรเลยแต่ร้านเนี้ยค่ะทำให้พาแบบฮึบแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
มันทำให้พาแบบเติบโต ไปไกลขึ้นเยอะภายในเวลาอันสั้นๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะขอบคุณตัวเองที่แบบฮึบขึ้นมาแล้วแบบไปต่อไปต่อพยายามแบบดูแลทุกคนให้ดีที่สุดพยายามให้ product ออกมาได้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ดีใจที่ feedback ดีค่ะ
ครับ